เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้ถ่าย v4 คันนี้ไปเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วนะ ไปหาดูได้นะครับ ผมถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นบอกกับพี่เบิร์ตว่าเดี๋ยวพี่เบิร์ตไปทำอะไรมา เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม ซึ่งพี่เบิร์ตก็ได้ไปทำมาแล้วนะครับ ในงบประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งแสนบาท ที่ดูหลักๆเลยที่เห็นเปลี่ยนไปจากคลิปที่แล้วนะครับ จากคลิปที่รีวิว v4 คันนั้นก็มีท่อ มีท่อแล้วก็มีกระปุก กระปุกอะไรนะพี่เบิร์ตเขาเรียก
Rizoma
กระกระปุกน้ำมัน
อุดมันเบรก Rizoma แต่ไม่รู้ชื่อรุ่นจำชื่อรุ่นไม่ได้
น้ำมันเบรก อ๋อ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาพบกับพี่เบิร์ตอีกครั้งนะครับ ไปพี่เบิร์ตจัดการหน่อยตรงไหนที่ทำมา
ครับผม นี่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 ภูมิภูมิใจนำเหนอ
น้ำเหนือ
นี่นี่กระปุกน้ำมันเบรก
กระปุกน้ำมันเบรกเป็นของอะไรครับผม
Rizoma ครับผม
ดิโซมา
มันจำชื่อรุ่นไม่ได้อ่ะ
อ๋อทำไมถึงเปลี่ยนนะพี่
มันอันใหญ่แล้วเวลาตอนแรกมันเป็นอันใหญ่แล้วเวลาเลี้ยวอ่ะมันมันขูดขูดน็อตตัวนี้ขูดน็อต
อ๋อก็เลยเปลี่ยนเป็นกระปุกเล็ก
ใช่ครับผม
แต่เมื่อก่อนผมสังเกตเห็นน้ำมันข้างในมันสีแดงกว่านี้ไม่ใช่เหรอพี่
มัน
อันนี้มันเปลี่ยนสีหรือเปล่า
ไม่รู้
<laughs> ด้วยความร้อนด้วยอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
น่าจะ น่าจะ มันดอทสี่มันมีได้แดงสุดแค่นี้
แต่ อ๋อ ก็จะทำกระปุกข้างบนมาสองกระปุกซ้ายขวา
ครับ แล้วก็สายสายสายจี
สาย
พี อันนี้
อ๋อ
อันนี้มี
สองข้างเลยหรือเปล่าครับพี่
สองข้าง อันนี้เขาขายนิ้วละ
สาย
นิ้วละแปดสิบหรือร้อยเนี่ยครับ
โอ้ นิ้วละแปดสิบหรือร้อย ก็ทำกระปุกมาแล้วก็สาย
แล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้าน
จี พี สองข้าง ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาข้างล่างเป็น
ข้างล่างก็กระปุกเหมือนกัน
กระปุก
ตอนแรกก็ใส่สาย จี พี
ครับ
แต่ทีนี้มันร้อนจัดมันละลาย แต่มันไม่ขาดอะแต่มันละลายเหี่ยวไปเลยอะ
มาเหมือนเหมือนมันเหี่ยวใช่ไหมครับเออวันนั้นเห็นอยู่
ใช่มันเหี่ยว
อันนี้ก็ทำมาพร้อมกันข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
สามกระปุก
สามกระปุก
แล้วก็รวมน้ำมันรวมอะไรด้วยเท่าไหร่ครับ
น้ำมันเบรก รวมค่าช่างค่าอะไรหมื่นสามครับผม
หมื่นสามราคาเอาเรื่อง แล้วก็มาสุดท้ายที่ไปเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆก็จะเป็น
เพราะ
ท่อตอนแรกพี่เบิร์ตมองมองไว้ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เทอร์มิ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ มองไว้เป็นตัวเทอร์มิออกตูดใช่ไหมครับ
ตอนแรกเป็นเทอร์มิเทอร์มิ ออกตูด
แล้วทีนี้
เมียไม่ปลื้มราคาแพงเกิน
<laughs> เมียไม่ปลื้มเอาเดี๋ยวพี่เบิร์ตไปรีวิวหน่อย ได้มาจากร้านไหนราคาเท่าไหร่
อ๋อ ผมต้องยืนข้างหลังปะ
อ่าแล้วแต่พี่เลยครับผม มุมไหนที่พี่คิดว่าพี่หล่อ
นี่ก็ได้ไม่ ต้องต้องเข้ากล้องด้วยใช่ไหม
อืม
อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ
<laughs>
ท่าท่าประจำท่าประจำ
เป็นท่ออันนี้พี่เบิร์ตก็ซื้อมาจากร้านอะไรนะ
เอ็ม พี เค Concept ครับผม
เอ็ม พี เคที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ใช่พระรามสาม
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดหมื่นถ้วนครับผม
เป็น full หรือว่าอ๋อ
slip-on
slip-on
full full ถ้า v4 full แสน up หมดนะ
อ๋อ ก็เลยจัด slip-on มาในราคาเจ็ดหมื่นถ้วน
ใช่ ใช่ครับ
ก็ยกไปทำที่กรุงเทพวันหนึ่ง
ใช่ วันเดียวครับวันเดียว
วันหนึ่งเต็มๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆ
สองลูก
เป็นอ๋อสองลูกใช่ไหมครับ
สองลูก
มันจะม้วนม้วนม้วนจากตรงไหนมา
ใช่ เหมือนจากอันนี้อันนี้สูบหลัง
อ่า
สูบหลังจะออกนี้ สูบหลังอยู่นี่
อ๋อเอามันแยกกันเหรอพี่
ใช่ครับผมสองสูบหลังอันนี้สองสูบหน้า
อ๋ออันนี้สองสูบหน้าจะมาออกตรงนี้
ใช่
เราจะเห็นเป็นท่อออกสองด้านคือฝั่งขวาจะองศาจะเฉียงขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็
ขวา อ่า
อ่าสูบหลังจะออกออกออกข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับสูบหลัง
ออกข้างล่างนี่มา มาหาล้อหลังนะครับ แต่องศามันจะไม่โดนล้อ
ไม่โดน
ถ้าโดนล้อนี่น่าจะ
พัง
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้ที่ทำมาเพิ่ม เดี๋ยวทีนี้ เรามาฟังเสียงกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของท่อ arrow ของ v4 หน่อยนะครับแต่ว่า เราจะไม่เบิ้ลนะเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะเจ้าของรถบอกมานะครับกลัวเขาด่าอ่ะพี่จัดมาเลยครับ
อ่าครับผม
โอเคแค่นี้พอนะครับเพราะว่า ลูกค้าเขา กำลังเข้ามาเดี๋ยวเขาจะรำคาญ <laughs> ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าพี่เบิร์ดไปทำอะไรมาเดี๋ยวเราค่อยมาดู แต่ผมว่าน่าจะมีแน่ๆ โอเคบ๊ายบายสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ